วันนี้กลับมาพูดคุยกับทางพี่โจสำหรับตัวพฤกษากันพี่โจสวัสดีครับ
สวัสดีครับบอมครับ สวัสดีครับ นักลงทุนทุกท่านครับ ก็พฤกษา
ผมลงทุน
นะครับ เราเห็นว่ามีประเด็นที่ดูน่าสนใจนะครับ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทางคณะกรรมการบริษัทเนี่ยได้มีการทบทวนจุดแข็งนะครับ แล้วก็ความสามารถทางธุรกิจของบริษัทนะครับ แล้วก็นำมาซึ่งเอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย เอ่อ ความเห็นในการที่จะให้บริษัทมีการปรับปรุงทิศทางและก็กลยุทธ์การดำเนินงานของบริษัทนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดการเพื่อให้บริษัทเนี่ยมีการเติบโตได้อย่างยั่งยืน ก็เลยทำให้มีการเปลี่ยนแปลง Top Management อยู่หลายท่านเหมือนกันนะครับ เอ่อ ท่านแรกก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ทางคุณทองมาวิจิตรพงษ์พันธ์ ซึ่งท่านก็เป็น Founder แล้วก็ผู้ถือหุ้นหลักของบริษัทเนี่ยก็กลับเข้ามาเป็นรักษาการ ซี อี โอ ของทางบริษัทนะครับ แทนที่ทางคุณอุเทนโลหะชิตพิทักษ์ ซึ่งท่านก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงออกไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยในเนื้อหาเนี่ยบริษัทก็บอกว่าจาก challenge ที่มีอยู่ในสถานการณ์ตลาดนะครับ ทั้งในเรื่องของ housing แล้วก็ non housing ที่บริษัทลงทุนอยู่เนี่ย ก็เลยทำให้บริษัทอยากจะกลับมาโฟกัสในธุรกิจหลักจริงๆของบริษัทซึ่งมีอยู่ สาม ธุรกิจก็คืออสังหาริมทรัพย์นะครับธุรกิจก่อสร้างและ
อืม ครับ
Precast แล้วก็ธุรกิจ Healthcare อันนี้ก็คือเป็น สาม คอ จริงๆเขามีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่มีทั้ง Health Tech Prop Tech เอ่อ เอ่อ Warehouse นะครับ รวมถึง E-commerce ก็มีการเข้าไปลงทุน เพราะฉะนั้นเรื่องราวตรงนี้เขาอาจจะมีการ restructure ในเรื่องของตัว เอ่อ investment ต่างๆนะครับ ก็เลยมีพอดีเลยทางดอกเตอร์ประสานไตรรัตน์วรกุลนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นกรรมการอิสระของบริษัทเนี่ย เอ่อ ก็มีการเกษียณอายุตามกำหนดอายุของท่านที่ เจ็ดสิบสอง ปีนะครับ ในการนี้เนี่ยทางบริษัทก็เลยมีการดึงทางคุณแมนพงษ์เสนานรงค์นะครับ เข้ามา เอ่อ เป็นกรรมการอิสระแทนนะครับ รวมถึงให้ทางคุณ เอ่อ แมนพงษ์เนี่ยดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการการลงทุนเพิ่มด้วยนะครับ ขณะที่มีการดึงทางคุณรุ่งโรจน์นางศรีโอภาสเข้ามาดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริษัทแทนดอกเตอร์ประสานด้วยนะก็มีการปรับเปลี่ยนกันค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นจากภาพตรงเนี้ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเห็นว่า ในเชิงของบริษัทเองเนี่ยทางคุณทองมาก็คงจะพยายามกลับมา ดึงผลประกอบการของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของตัวบริษัทกลับขึ้นมาหลังจากที่ในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากโควิดนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยผลประกอบการก็มีการปรับตัวลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับรายได้เคยอยู่ระดับ สี่หมื่น ล้าน นะครับในปี สองพันสิบแปด จริงๆเคยพีคอยู่ ห้าหมื่น ล้านปี สองพันสิบห้า ด้วยซ้ำไปเนี่ย ปีที่แล้วเหลือแค่ สองหมื่นสองพัน นะครับในส่วนของรายได้จากธุรกิจบ้านและปีนี้ก็อาจจะมีโอกาสต่ำกว่านั้นเพราะฉะนั้นในเชิงของความสามารถของบริษัทเนี่ยน่าจะได้มากกว่านั้นบริษัทก็คงจะกลับมาโฟกัสตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็น earning generation ที่สำคัญแล้วก็ cash flow generation ที่สำคัญเพื่อที่จะเอาเงินพวกนี้ มาลงทุนในธุรกิจอื่นๆที่จะสร้าง recurring income ในระยะยาวทั้งโรงพยาบาล healthcare รวมถึงอื่นๆด้วยนะครับ อันนี้อีกเรื่องนึงก็คือพอสถานะทาง cash flow มันมันดูเหมือนว่าจะซอฟต์ลงกว่าเดิมเยอะเนี่ยการที่ไปลงทุนอะไรเยอะแยะมากมายทั้งที่เมื่อกี้ผมเรียนไปทั้ง Health Tech Prop Tech ในสิงคโปร์ Warehouse ในเมืองไทยทำกับ Capital Land รวมถึงทำ e-commerce ด้วยนะครับใครไม่รู้จักลองลองเข้าไปดูก็ได้นะครับเป็น clixy dot com ก็จะเป็นเว็บไซต์ e-commerce ของทางพฤกษาเนี่ย พวกนี้คงจะต้องใช้เวลาในการที่จะลงทุนแล้วก็ return คงจะกลับมาช้าเพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องมีการจัด structure ดังนั้นเนี่ยการที่ บริษัทมีการดึงคุณแมนพงษ์เข้ามาซึ่งเราก็รู้จักกันดีในวงการ การเงินการธนาคารว่าท่านทำอยู่ในธุรกิจนี้มานานแล้วก็มีความรู้ความสามารถในเชิงวาณิชธนกิจจัด
ตลาดทุน อืม
structure อะไรต่างๆนานาเนี่ย เป็นมือต้นๆของประเทศเลยแหละก็เข้ามาฟิตกับส่วนตรงนี้พอดีก็เลยทำให้เราค่อนข้างที่จะเห็นว่า พฤกษาน่าจะมี development ที่ดีขึ้นได้นะครับตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปแต่ว่าคงจะไม่ได้เร็วนะคงจะเป็นอย่างช้าๆแต่เราจะเห็นอะไรที่ที่ชัดเจนขึ้นแล้วก็มีการ condense ในเชิงของธุรกิจมากขึ้นมาโฟกัสมากขึ้นนะครับ กอบกับราคาหุ้นที่ลงมาค่อนข้างต่ำถ้าดูปัจจุบันนี้แปดบาทเนี่ย book value เขาประมาณสักยี่สิบนะครับก็ถือว่าต่ำมากๆขณะที่ balance sheet ยังค่อนข้าง solid strong นะครับ ศูนย์จุดสี่ เท่าแล้วก็ราคาหุ้นในปัจจุบันเราก็คิดว่าน่าจะได้ dividend เนี่ยระดับประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้า earning มันฟื้นได้ปันผลเพิ่มขึ้นได้ปัน dividend yield เนี่ยก็คงจะมากขึ้นกว่านี้ได้พอสมควรดูรวมๆแล้วเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเขาน่าจะ bottom ละแล้วก็คงจะค่อยๆปรับตัวขึ้นไปตามภาพที่เขากำลังที่จะปรับโครงสร้างบริษัทตรงนี้นะครับซึ่งรายละเอียดเรายังไม่ได้มีมากนะครับว่าจะทำอะไรยังไงบ้างคงต้องให้เวลาผู้บริหารท่านใหม่เข้ามาช่วยบริหาร จัดตรงนี้แล้วก็จะนำเสนอข้อมูลให้กับทาง Investor ต่อไปซึ่งเราคาดว่าไม่น่าจะเกินมีนาคมครับหม่อมครับ
ครับ
ในเชิงพื้นฐานเราก็เป็น
พี่โจ
outperform เหมือนเดิม target price เก้าบาทสิบ ครับ
ได้ครับพี่โจขอบคุณมากครับพี่โจผมเสริมนิดนึงครับถามพี่โจนิดนึงคืออยากรู้ว่าการปรับ structure ตรงนี้มันเหมือนมันเป็นการส่งสัญญาณให้ตลาดแบบเดิมคือหนึ่งเอ่อยังจะโฟกัสในธุรกิจการลงทุนอยู่หรือว่า จะกลับมาโฟกัสอสังหาแบบยิ่งใหญ่เหมือนเดิมอะพี่หรือว่า ตีความไม่ได้ สมมติให้พี่โจตีความ
ครับตีความเนี่ยตีความจากที่บริษัทให้ข้อมูลตลาดแล้วก็เราก็มีพูดพูดคุยกับผู้บริหารอยู่บ้างแต่ว่าท่านก็ไม่ได้ไม่ได้บอกอะไรเราลึกๆนะแต่ก็คงจะชัดเจนแหละว่าคงจะกลับมาในส่วนของพยายามสร้างให้บ้านเนี่ยกลับขึ้นมาได้ได้ได้ใกล้เคียงกับเดิมมากขึ้นไม่ใช่ว่ามันลงลงลงตลอดทางตอนนี้เขามีการพยายามที่จะขยายพอร์ตตัวเองขึ้นมาเป็น
อืม
segment บนมากขึ้นจากเดิมที่พฤกษาเป็นเจ้าตลาดล่างมาตลอดเนี่ยแล้วก็พอโควิดปุ๊บเนี่ยโอ้โหคนระดับล่างก็กำลังซื้อหายไปเยอะก็ได้รับผลกระทบเยอะการที่แบรนด์ระดับล่างจะ
อืม ใช่ อืม
upscale ขึ้นไประดับบนเนี่ยมันต้องใช้เวลาเนอะในการที่จะสื่อสารกับผู้ซื้อที่มีสตางค์ว่าเฮ้ยคนทำบ้านระดับไม่สูงมากก็สามารถที่จะ serve need ของทางผู้ซื้อระดับบนได้ซึ่งบริษัทก็เอา
ครับ
know how ในส่วนของของเขาเรียกอะไรเอ่ย healthcare เข้ามาใส่เข้าไปเป็นบ้านที่เกี่ยวกับคล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเป็นบ้านที่ wellness นะครับ
อา ๆ ๆ
จะไม่ได้แบบ wellness แบบเห็นภาพชัดนะแต่รู้ว่าแล้วว่ามันมีฟังก์ชันอะไรต่างๆที่มันเซิร์ฟคนกลุ่มนี้ซึ่งก็มีกำลังซื้อก็ก็มีการเสริมเติมสร้าง
ใช่
synergy กันเข้ามาแต่มันต้องใช้เวลาซึ่งตอนนี้มันเริ่มเห็นแล้วนะครับอย่างเดอะปาล์มต่างๆที่เขาทำมาใหม่ๆที่วัชรพลที่พัฒนาการพวกนี้มันก็เติมเข้ามาให้ให้ให้เห็นว่าเออมันเริ่มเป็นบ้านที่ที่
ครับ เข้าใจ
serve segment บนขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเขาน่าจะพยายามกลับมาในส่วนของ
ครับ
segment ตรงนี้มากขึ้นขณะที่ตัว investment ดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้ที่ที่พอมีเงินเยอะเนี่ยก็คงจะลงหลากหลายคราวนี้พอเงินไม่ได้เยอะเท่าเดิมเนี่ยนะครับ cash inflow ไม่ได้เยอะเท่าเดิมเขาก็คงจะ limit แหละว่าอันไหนที่สำคัญก็ยังคงไว้อยู่อันไหนที่ใช้เวลานานมากเกินไปแม้ว่าจะเดินมาตามแผนได้ดีก็อาจจะต้องหยุดหรือว่าตัดทิ้งไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คงจะเป็นการ
อา เข้าใจ เข้าใจครับ
balance ในสองฝ่ายแล้วก็การเปลี่ยน Top Management แบบนี้เราก็จะเห็นภาพชัดแหละว่าจะมีการจัด structure ทั้งในสอง business นี้ครับบอมครับ
อืม พี่โจ้แล้วผมถามนิดนึงคือมันสามารถลิงก์ได้ไหม เพราะจำได้ว่าตอน ตอน หมายถึงว่า คือเหมือนตอนนี้อสังหาทุกคนดูแบบ โอ้โห ถอยถอย ปรากฏเหมือนกลับมาโฟกัส ซึ่งเขาก็เคยเป็นพี่ใหญ่มีประสบการณ์เยอะมากเลยนะพฤกษาเนี่ย
ใช่ใช่
ลิงก์พยายามจะลิงก์เข้ามาที่อุตสาหกรรมได้ไหมว่า มันใกล้ bottom แล้วแหละนะครับ แล้วก็น่าจะเริ่มฟื้นแล้ว หรือพี่โจคิดว่าแบบมันอาจจะยังมองแบบนั้นไม่ได้
จริงๆเอ่อมันอยู่ที่ bottom อยู่นะครับ
อ่า
แต่ว่าการที่จะฟื้นเนี่ยมันต้องใช้เวลาอย่างที่เราเคยเคยบอกไปเมื่อสักกลางปีที่ผ่านมา
อืม
bottom แล้วแล้วมันกำลังจะฟื้นแต่ว่า speed ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้เร็วเท่าที่เราเคยประเมินไว้เดิมเพราะว่าหนึ่งมันมีภาพหลายๆอย่างยกตัวอย่างง่ายๆก็คือเรื่องดอกเบี้ยว่าเดิมทีก่อนหน้านี้คิดว่าจะลงเร็วและแรงกว่านี้ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าจะไม่ใช่เป็นแบบนั้นแล้วนะครับแล้วก็การที่เราเห็นรัฐบาลพยายามที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ
โอเค อืมอืม
Developer มีโปรโมชั่นออกมาเยอะๆ มันก็หมายความว่าในเชิงของ demand เองที่เข้ามาเนี่ยมันก็ยังไม่ดีไง คือถ้าดีคงไม่ต้องกระตุ้น
ชัด
มันก็มันก็คิดง่ายๆแบบนี้นะครับ
จริง
เอ่อ เพราะฉะนั้นเองในช่วงนี้เองเนี่ยเราจะเห็น Developer พยายามที่จะลด Supply เพราะ Supply ที่เดิมทำออกมาเนี่ยเขาคิดว่าจะ
อืมถูก
serve demand ในระดับนั้น พอ demand ไม่ได้มาตามนั้น
เข้าใจ
มันก็เลยเหลือเยอะ
ชะลอแล้ว
พอเหลือเยอะเสร็จปุ๊บจะเติมเข้าไปใหม่เท่ากับแผนเดิมก่อนหน้านี้ก็คงไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยณจุดนี้เราก็คิดว่า เอ่อ เขา control แล้ว เริ่ม control inventory นะครับ คิว สาม เราเห็น เอ่อ inventory ลดลงนิดๆนะครับ อย่างที่เราเคยรายงานไปตอนที่งบออก คิว สี่ เนี่ยอาจจะไม่ได้ลดลงสักเท่าไหร่ เพราะว่าก็หลายคนก็เปิดตัวกันเยอะ
อืม
แต่ว่าก็ ก็จะเปิดตัวน้อยกว่าที่เคยประเมินไว้ เดี๋ยว เดี๋ยวพอปีหน้าเนี่ย พอเริ่มมี Pre-sale ออกมา มีเริ่มเปิดตัวราย เอ่อ ตัวเลขเปิดตัวออกมา เราจะเห็นว่าหลายบริษัทเปิดไม่ได้เท่ากับแผนนะครับจะลดลงไปพอสมควร
อืม
เพราะเป็นการ control demand กับ supply ในตลาดให้มันอยู่ในระดับที่ equilibrium ได้เร็วขึ้น เพราะ demand มันไม่ขึ้น เราจะไปเพิ่ม supply ไม่ได้ และ business plan ปีหน้าที่จะประกาศกันเนี่ย new launch จะไม่เยอะ
โอเค
นะครับบางบริษัทจะหายไปแบบไม่รู้นะ ครึ่งหนึ่งเลยหรือเปล่าจากปีนี้
อืม
เพราะว่า demand มันไม่มา supply เหลือ มันก็ต้องค่อยๆ เอ่อ ประคองตรงนี้ไป เพราะฉะนั้นครึ่งปีแรกปีหน้าเนี่ยยังจะเป็นในระยะเวลาของการ
บาลันซ์
liquidate unsold inventory ที่มีอยู่ในมือก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ารัฐบาลหรือว่า เอ่อ global อะไรเศรษฐกิจเนี่ยมันดูดีขึ้นมาได้ แล้วก็คนที่ ที่มีรายได้ไม่ได้เยอะมาก ที่จริงๆตอนนี้ต้องยอมรับว่าได้รับผลกระทบจากโควิดนะ คือ คือโควิดมันอาจจะเป็นคำที่เก่าไปแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้มันได้เห็นแล้วว่า เอ่อ ผลกระทบในเรื่องของกำลังซื้อเศรษฐกิจของคนระดับรากหญ้าจากโควิดเนี่ยมันลากมาถึงตรงนี้จริงๆนะครับ
จริง จริงเลย
เอ่อ ไอ้ช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ที่ตลาดบ้านดีมาบูม เอ่อ จากบ้านแนวราบที่มันดีขึ้นมามาก อันนั้นคือกำลังซื้อของคนชั้นกลางและบนที่ตอนนั้นยังไม่ได้รับผลกระทบจากโควิด
อืม
เต็มๆนะครับ ตอนนี้ก็ค่อยๆดีขึ้น เราถึงเห็นว่าปีนี้มันเริ่มลามขึ้นในเชิงของ rejection rate ที่แบบจากเดิมเยอะในบ้านต่ำกว่า สาม ล้าน แล้วเรารายงานข้อมูลว่า เอ้ย มันจะเพิ่มมาเป็น ห้า ล้าน หก ล้าน สิบ ล้าน ก็มี rejection rate ที่สูงขึ้น ก็ตามข้อมูลที่ได้มาจาก developer มันก็เป็นผลจากในส่วนของโควิดนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยปีหน้าถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันเริ่มดูดีขึ้นกว่านี้นะครับ เศรษฐกิจท่องเที่ยวเราดีขึ้น รัฐบาลใส่เงินเข้าไปมันหมุนขึ้นมาเนี่ย เอ่อ พอ จี ดี พี มันเริ่มโตดีขึ้นเนี่ย เรื่องราวพวกนี้ครึ่งหลังปีหน้าก็คงจะเป็นความคาดหวังว่า เอ่อ ด้วย จี ดี พี เอ่อ household debt to จี ดี พี ที่อาจจะลดลง พอ จี ดี พีขยาย
อืม
household debt ไม่ได้ไม่ได้เพิ่ม มีการแก้ไขปัญหาทางด้านในเชิงของของของ household ทั้งรถทั้งบ้านได้เยอะเนี่ย มันก็จะทำให้ในเชิงของแบงก์นะครับ สามารถที่จะปล่อยสินเชื่อได้สบายใจขึ้นนะครับ rejection rate น้อยลง มันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการที่จะกลับมาของกลุ่มนี้ เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่ามัน bottom แต่มันฟื้นดูเหมือนจะช้ากว่าเดิมที่เราเคยประเมินไว้ครับบอมครับ
โอเค ชัดเจนมาก วันนี้ขอบคุณทางพี่โจมากครับ
ขอบคุณครับบอมครับ